สวัสดีครับ วันที่ 5 มกราคม 2565 วันนี้มารีวิวเรื่องปฏิทินครับ ฉบับนี้เป็นปฏิทินจีนน่ำเอี้ยงกือสือ จากเพื่อนเกษมเอามาให้เมื่อวานนี้ เป็นที่ถูกใจมากเลยครับ ปฏิทินแบบนี้มันหายากมาก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนจัดพิมพ์ ไม่ว่าจะแจกหรือขาย ขายมันก็พอมีแต่ของใน Shopee นะ อันนี้ก็แจกฟรี ไม่รู้มันทำยากหรือไงทำไมไม่มีคนทำ ครบถ้วนนะครับ คือครบถ้วนมากทั้งภาษาจีนวันสำคัญสำคัญต่างๆ วันนักขัตฤกษ์ของไทยของจีนด้วยนะก็มีวัน บอกวันดีวันดีวันไม่ดีวันธงชัยของน่ำเอี้ยงกือสืออันเนี้ย ถ้าที่ดูชี้ให้ดู ถ่ายใกล้ๆหน่อย เนี่ยเมื่อกี้จะมาดูว่าวันส่งเจ้าคือวันไหนวันที่26ยังมีเลยยังมีลงบอกวันส่งเจ้าส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ แล้ววันนี้ วันที่5ใช่ไหมวันพุธที่5เท่าไหร่จะหยีกัวชิวหยี สายอะไรเจ้าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก โอ้วันมาแม่ไม่ถูกกับวันชวดไอ้วันเมียไม่ถูกกับวันชวด นี่มีบอกฤกษ์ยามทุกอย่างครบถ้วนอยู่ในฉบับเดียว อย่างนี้แหละปฏิทินที่คนก็ต้องการว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า นะดีกว่าแบบปฏิทินพวกตามแบงก์อะไรเนี่ยพิมพ์เฉพาะวันอย่างเดียว มันจะประหยัดอะไรกันมากมาย อันนี้เป็นของบริษัทตอกิจวิบูลย์เทรดดิ้งจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายกระดาษ สำหรับงานพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ ก็เพื่อนมาให้เพื่อนเกษมมาให้เมื่อวาน ปกติปีก่อนๆก็จะมีของราชาชูรส ของราชาชูรสนะ ของเฮียเสงก็มาให้ ก็ดีนะเป็นภาษาจีนกันแต่ละเอียดสู้ไม่ได้จริง เขาจีนเฉยๆนะนี่ของปีที่แล้ว ก็เป็นแค่นี้เอง บอกวันสากลกับวันจีน แล้วก็วันตรุษจีนอย่างเงี้ยก็มีบอก มันไม่ถึงขั้นระดับน่ำเอี้ยงกือสือ ก็ขอบคุณครับเป็นที่ถูกใจ ก็ก่อนหน้านี้ก็ ปีที่แล้วต้องการใช้ดูวันเลิกดูฤกษ์ก็เลยปีนี้ก็เลยสั่งซื้อ เล่มนี้มาเล่มหนึ่งนี่ ได้75 บาท ครับ ก็ไม่ฉีกละ เอาไว้เปิดดูแล้วกัน เพราะว่าบางทีเราต้องการดูย้อนหลัง ก็เลยไม่ฉีก ปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยแบบเดียวกับเมื่อกี้ปฏิทินแขวนเลย นะโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่า ได้มาก็เป็นที่ขอบคุณครับ ใคร มีในส่วนในทางการจัดทำปฏิทินเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่า ให้ทำปฏิทินแบบนี้ มันคุ้มค่าได้ประโยชน์หลากหลาย สวัสดีครับ